ขอต้อนรับนะครับ พี่ชุติมารูปเทวิน หรือว่าพี่เอี้ยงครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ พี่เอี้ยงครับ พี่เอี้ยงหน้าตาผ่องพรรณมากเลย ทำนานี่มันต้องแบบโอ้โหหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินตัวมันต้องดำๆอย่างเงี้ยทำไมพี่เอี้ยงขาวผ่องเงี้ยล่ะครับ ฮะทำไมเป็นอย่างนี้ <laughs> คือพี่เอี้ยงนี่บอกก่อนเข้ารายการบอกว่าไม่ถนัดพูดแต่ถนัดทำใช่ไหมพี่เอี้ยง
ใช่จ้ะ
เคยลองใช้ผลิตภัณฑ์อื่นๆมาก่อนหน้าไหมนี่ไหมฮะ
ก็เคยแต่ไม่ได้ผล
ไม่ได้ผล
จ้ะ
จนมาใช้เพียวเนี่ย
จ้ะปีนั้นน่ะที่ใช้ครั้งแรกอะ ข้าว18 ไร่เนี่ยนะหว่านปุ๋ยไปแค่12 ลูกข้าวงามมาก
เดี๋ยว
แล้วก็มา หยุด
ครับ
มาไม่ได้ใช้ที่ว่าไม่ได้สั่งมาประมาณปี2 ปี
ทำไมอย่างนั้นนะฮะ
ฮะ
เป็นไงฮะดีไหม
ก็ <chuckles> ไม่ดี ไม่ดี
ไม่ดี
ถึงต้องหวนกลับมาหาเพียว ชอบ ทำให้ ดินดี
ครับ
จาก ที่ว่าเคยตายต้นแล้วก็ไม่ตาย แล้วก็ต้นเขียวสะอาดน่ะ แล้วก็ใบฟู
ครับ แล้ว18ไร่ใช้ปุ๋ยลดลงไปเหลือกี่ลูกนะฮะ
12 ลูก
ใช้12ลูก แต่ผลผลิตที่ได้เท่าไหร่นะฮะ
ก็ได้17 ตัน
17 ตันเกือบ1เกวียนต่อ1ไร่เลยนะ
จ้ะ
ปีนี้พอใจ
พอใจมาก
และปีหน้าจะใช้เพียวอีกไหม
ใช้จ้ะ
คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปไหม
คุ้มนะ
คุ้มนะ
คุ้ม
รุ่นนี้มาใช้เพียวผงกับเพียว X นะฮะ จน18ไร่เนี่ยลดการใช้ปุ๋ยลงจาก27ลูกเหลือกี่ลูกครับ
12 ลูก
12ลูกนะฮะ จะเปลี่ยนไปใช้ วิธีอื่นในการปลูกข้าวอีกไหม เลิกใช้เพียวอีกไหม
ไม่เลิกอะไม่เปลี่ยนใจแล้ว
<laughs> ชอบจะถามบอกว่าโอ้ยเกษตรกรที่มาถ่ายแบบเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ใช้เพียวหรอกจริงๆแล้วมันดีอยู่แล้วจริงๆแล้วเราอ่ะจ่ายตังค์จ้างให้พี่มาโฆษณาจริงๆแล้วเนี่ย ผมจ่ายตังค์อะไรให้พี่มาออกรายการแล้วก็พูดดีๆให้กับเพียวไหมฮะ
ไม่ได้จ่ายอะเต็มใจพูด
มันเป็นเรื่องจริงใช่ไหม
ใช่มันเป็นเรื่องจริงใช้เพียวที่ได้ลด ต้นทุนแล้วก็ ทำให้ได้จะได้ผลผลิตดีขึ้น
ครับ
อย่างนี้ต้องเพียว